สาธารณสุขย้ำผู้ป่วยเบาหวานมีอัตราการเสียชีวิตสูงจากไวรัส Covic-19 จากสถิติต่างๆทั้งในไทยและต่างประเทศทั้งนี้เนื่องจากเมื่อภาวะระดับน้ำตาลในเลือดสูงส่งผลให้ภูมิคุ้มกันในร่างกายลดลงประกอบกับมีอาการของโรคเดิมอยู่แล้วยิ่งส่งผลให้ผู้ป่วยเบาหวานมีอัตราการเสียชีวิตสูงเป็นอันดับต้นๆเมื่อได้รับการติดเชื้อไวรัสโคโรนานี้ ยิ่งควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้ดีเท่าไหร่ก็ยิ่งทำให้ภูมิคุ้มกันเรามากขึ้นเท่านั้นนะครับ ด้วยความห่วงใยจากสมุนไพรชีวาออร์แกนิกเบาหวานน้ำตาลสูงลดได้คุมได้ปลอดภัยไม่มีผลข้างเคียง
ตัวอย่าง คุณป้า น้ำตาลสูง ลองทานชีวาสมุนไพร ผลที่ได้เป็นแบบนี้
นะครับว่า ผลเลือดเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่ อ๋อโอ้ค่อนข้างสูงนะครับอยู่ที่215นะครับถือว่า สูงมากเลยนะครับเดี๋ยวเราลองทานตัวสมุนไพรชีวาดูนะครับก็จะเป็นตัวนี้ครับเป็นตัวชาชงนะครับแล้วก็ตัวแคปซูลและอีก1ชั่วโมงเนี่ยลองมาดูว่าจากน้ำตาล215เนี่ยจะเหลืออยู่ที่เท่าไหร่ เมื่อกี้เนี่ยคุณพี่อยู่ที่215นะครับก็ถือว่าสูงมากๆนะครับเรา1ชั่วโมงผ่านไปหลังทานสมุนไพรแคปซูลแล้วก็ชาชีวาเราลองมาตรวจอีกทีหนึ่งนะครับเหลือ101นะครับก็คือ ถือว่า กลับมาสู่ระดับปกติเลยนะครับหลังทานสมุนไพรชีวานะครับทั้งแคปซูลแล้วก็ชาเหลือ100เลย
ได้รับเชิญออกบูธงานสมุนไพร ร่วมกับทางโรงพยาบาลชั้นนำหลายแห่ง ซึ่งได้รับการตอบรับจากผู้ที่มีปัญหาสุขภาพ และบุคลากรทางการแพทย์มากมาย
สมุนไพรชีวามีแบบแคปซูลและชาชงราคาปกติชิ้นละ990 บาทพิเศษเพียง490 บาท โปรโมชั่นสำหรับลูกค้าวันนี้ซื้อ3แถม1ทันทีจากปกติ 3,960 บาทเหลือเพียง 1,470 บาทเท่านั้นยังไม่พอจัดส่งให้ฟรีมีระบบเก็บเงินปลายทางฟรี สนใจสอบถามหรือสั่งซื้อได้ที่ 02 026 3473 หรือคลิกปุ่มส่งข้อความได้เลยครับ